โชว์หมายถึงโชว์
หลายโชว์เลย หลายโชว์เลย
กีฬาอะไรกีฬา
คือเราเน้นเข้าร่วมแต่ว่าไม่เน้นเข้ารอบ
อันนี้ออกตัวก่อนเหรอ
ออกตัว
เฮ้ยแต่ผมออกตัวไปเยอะว่าผมเราชนะแน่นอน
อ้าวแล้วทำไมไม่บอกก่อน
สามัคคีตั้งแต่เริ่มเลย
เกียร์เหรอคะเกียร์สู้ตาย
พร้อมมากครับ
ฮะเกมพูดอะไรนะ
แค่นี้เลย
พร้อมมากพร้อมมาก
เฮ้ย วันนี้อะไรนะ
ฮะ
พี่ก็พูดใส่ไป
มีสโลแกนไหมทีมเรา
มีไหม
เขาบอกว่าวันนี้วันอาทิตย์สีเขียวเป็นมงคล
เราคือเราไม่พึ่งฝีมือแล้วเราพึ่งโชคเราพึ่งดวง
ดวงอย่างเดียว
เราจะเล่นตามเกมหรือเราจะโกง
โกงฮะผมบอกตรง
ไม่เหลือ
เดี๋ยวอย่าไปบอกเขาพี่
โกงตั้งแต่เมื่อวานที่มาซ้อมกันแล้วเนี่ย
เขายังไม่รู้ว่าเราโกง
แต่รู้สึกไงบ้างคะที่บอกว่าได้มาเจอกับเพื่อนๆอีก5เรื่องซึ่งมันหาโอกาสยากมากแล้วมีแฟนคลับมาเพียบเลย
ค่ะก็ตื่นเต้นนะคะเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกที่แบบว่าทุกคนได้มาเจอกันครบขนาดนี้อะไรเงี้ยค่ะก็เป็นครั้งแรกก็ตื่นเต้นมากแล้วก็แบบเห็นแฟนๆของแบบว่าทีมอื่นด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็เอาใจช่วยค่ะ
ได้เมาท์มอยแล้วได้เจอเพื่อนต่างเรื่องอะไรเงี้ย
มีบ้างค่ะมีบ้างก็ต่างคนต่างให้กำลังใจกันและกันว่าเราจะสู้ไปด้วยกันค่ะ
ให้กำลังใจหรือขิงกัน
ฮะ
ขิงกันไหม
มีใครขิงใครไหมคะ
ผมขิงทุกอัน
ขิงไปว่าอะไรขิงไปว่าอะไร
ผมว่าชนะแน่ๆที่มาวันนี้คือมารอรับแชมป์แล้ว
นี่
อันนี้พูดไม่กลัวหน้าแตกเลย
ฮะแต่นี่เขาบอกเขามารอรับถ้วยแต่มันซ้อมเขาไม่ได้มานะ
เฮ้ยมายา
มีอะไรนะครับ
อยากปะทะทีมไหนอ่ะ
อยากปะทะที่ไหน
เราอยากเจอเป็นพิเศษไหม
ผมอยากปะทะกับทุกสีเลยอ่ะ
เฮ้ยร่างกายพร้อมปะทะ
พี่ผมไปขิงทุกห้องแต่งตัวมาแล้วอ่ะ
หรอแล้วได้รับคำตอบมาว่าไง
เขาก็ไม่ค่อยสนใจเรา
ผมไม่มีครับพวกเขาไม่อยู่ในสายตาผม
โอ้ยพี่
มาก
สุดท้ายมานี่เขา
ชอบผมชอบอะไร
เราเกิดไปมากตกมาจะได้เจ็บ
อ๋ออยากเจ็บ
ครับมั่ง ไม่คือไม่เน้นพูดไงเน้นแบบความสนุกสนานเน้นแบบผลงานมันจะประจักษ์ทีหลังกันเอง
อันนี้พี่ด่าผมนะ
ไม่แต่พี่ชอบนะคนแบบนี้สนุกเลย
มันมีเรื่องเต้นด้วยนะนี่คือคนเก็บลายให้เรานะ
1 2 3ไป
นอกจากกีฬาแล้ว
เต้นอะไรวะ
ผมพกไมค์ส่วนตัวมาด้วยนะครับ
บอเต้นดูคู่ตัวเองนะ
ไม่ทันนะไม่ทันคอยหนึ่ง
มันจะดีเหรอครับผม
เก็บแรงไว้ก่อนค่ะเดี๋ยวจะไม่มีแรงแข่งเก็บแรงไว้ก่อนพี่ปอ
อายจังเลย
ท้ายที่สุดฝากถึงแฟนๆหน่อยบางคนดูไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ไงบอกว่าเชียร์กันหน่อยให้เขิมหน่อยอ่ะ
ฝากเชียร์พวกเราทีมสีเขียวด้วยนะครับผมถึงสีเขียวจะเป็นสีที่ขม แต่ว่าดวงใจเรามีให้ทุกคนนะครับ
เฮ้ย
อะไร
มันดูไม่เข้ากันเลย มันดูไม่เข้ากันแล้ว
ไปแล้ว
สีเขียวไม่ขมอะไร
ก็ปลา
ยายเขียว
สีที่ขมคือขมยังไง
อ่ะหาคำแปลที่ดีอ่ะมีโอกาสแก้ละ
แต่ว่าเพราะว่าถึงจะขมแค่สีแต่จริง ๆ แล้วนั้น
ไม่เฉียวใจเธอ
เรา มา
อย่าโยนอย่าโยนอย่าโยน
จริงๆเรื่องแบบนี้ปาน่าจะถนัด
โอ้ยปุ๊กไม่รู้เรื่องละกัน
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
เช้าเช้าเช้าอยู่
เช้าอยู่เช้าอยู่
ปลุกใจหน่อยก่อน1 2 3เฮ่ชื่อละครเราอะไรเงี้ย
1 2 3
1 2 3ขวัญฤทัยเฮ่อย่างเงี้ยเหรอโอเคมานะมานะ
ต้องคนให้คิว
1 2 3ขวัญฤทัยเฮ่
โอเค
โอเคนะ1 2 3ขวัญฤทัยเฮ่
นี่
อายุเลย
อ่ะ insert ค่ะ insert
มันจบได้ใช่ไหมครับเมื่อกี้
สีอื่นเขามีบูมมีอะไรเงี้ยเราไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ไม่มี